โซนพาไปเที่ยวไหนครับวันนี้
เกาะเสม็ด
เสม็ด เคยไปเปล่าโซนเคยไปมาหรือเปล่า
ไม่เคย
นี่ไม่ต้องเดินเข้ามาใกล้ๆ ออกแล้วไปยังไปยังโอโซน โอโซน เรือออกแล้ว
โอ้ยเห็นตัวเองในกล้องเนี่ยดีจังเลย
เรือสีสดใสเรือสีสดใส โอ้ยมาเที่ยวกับโอโซนหน่อยนี่ เห็นเปล่า ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอายัง
เอา
ต้องใส่อย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ยไม่ได้ไปเสม็ดมานานมากแล้วค่ะหน่อย
นี่เราจะไปเที่ยวครั้งแรกใช่ไหมเนี่ยไม่เคยไปมาก่อนเลย
Please welcome me to เสม็ด Welcome
ครับ ไปทำอะไรที่เสม็ด โอโซนจะไปทำอะไรที่เสม็ดครับ
Swimming play sand paddle board snorkeling
Sleeping
โอเค sleeping
มีทีมงานมาเยอะแยะ
สูงมาก
เออ
สูงไหมเนี่ยหน้ามันจะเชิดเชิดอย่างเงี้ย
อย่างก็อย่างเงี้ยก็จะทำ
เมื่อไหร่ก็ อย่าเลย
ทุกอย่างต้องออนไลน์ เอ้าโซนหายไปไหนยังไม่เห็นโซนเลยอ่ะ
มันมืดไงต้องไปฝั่งโน้น คือตกทะเลเอา
เฮ้ยเห็นดิ อ๋ออยู่นั่นเนี่ย อุ้ยเมื่อกี้เห็นปลากระโดดด้วยโซน
อันนี้อัดวิดีโออยู่เหรอ
อัดวิดีโอตลอดเวลา นี่เลย สนุกไหมคะ แล้วเราอ่ะโอโซน สนุกไหม
สนุก
นะ
เรืออะไรอ่ะ
ตามฐานะตามฐานะ
เจ๊ไวเช็คบิลไวมากเลยอ่ะ เจ๊อ่อยอ่ะเช็คตั้งแต่อยู่ปั๊มหนูยังไม่ได้แต่งรูปเลยเจ๊ เช็คแล้ว
นี่เราก็มาถึงเกาะเสม็ดแล้วที่ท่าเรือครับนี่มีนางยักษ์นางผีเสื้อสมุทรต้อนรับอยู่ที่ท่าเรือเลยโซน
อันนี้เรียกว่า
ท่าเรือ
ท่าเรืออะไร
ท่าเรือหน้าด่าน
ท่าเรือหน้าดา ดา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 
เรา ถึงแล้ว โอ้เรือเราสีสดใสที่สุดเลยดูสิ มากับเรือสีชมพูพาสเทล ม่วงชมพู โอ้น้ำใสมากเลยอะโซน น้ำใสแต่ไม่เห็นข้างล่างเพราะว่ามันลึก เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อนนะโซน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือ บนเกาะเสม็ดนะครับนี่ ท่าเรือหน้าด่าน ว่าไงครับสมาชิก นี่เดี๋ยวดู
เด็กๆทำอะไร
โอโซนโอโซน ยิ้มหวานค่ะ หันมาเต็มเต็มหันมาเต็มเต็ม
กลับมาหน่อย
โอเคจ้า หนึ่งสอง ยิ้มหวานนี่ใกล้ๆกันดีกอดคอกันเลยลูกกอดคอ
ไออุ่นต้องมาหาพี่โอโซนหน่อย
เอ๊
มาหน่อยมาใกล้ๆหน่อย
นี่ใช่ก็เอ้
หนึ่งสองสาม เป็นที่ละเลย
เออ
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ ก่อนจะไปที่พักนะครับที่ท่าเรือที่เขาสร้างใหม่
ภาระสัมภาระของเรา จริงๆไป มองไม่ต้อง โอโซนหลบหน่อยโซนหลบหน่อยมานี่เนาะ
ถ่ายกับ daddy ดีถ่ายกับ daddy ที่ถ่ายวิดีโอ คือใกล้แล้วมองไม่เห็นหน้าดิ ฮะ
อู้เลย
ก่อนเข้าเกาะก็มาลงที่จุดเช็คอิน ลง check in point ไทยชนะนะครับ ป้า โอ้นี่ก็คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันธรรมดาก็คนเยอะนะโซน ไปเลย ไปเลยไปเลย ค่าเข้าอุทยานนะครับ โอ้ เดี๋ยวนี้ดูมัน นี้เราก็มาเสียเงินที่ค่าเข้าอุทยานนะครับ ตา
40 บา
อ่ะ โอโซน เห็นยังเห็นตัวเองยังเห็นตัวเองในรูปยังปะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดทรายแก้วที่ เสม็ดครับ แต่ช่วงนี้ตอนเที่ยง แดดร้อนมากๆ มาดูทะเล โอ้โห น้ำใสกลิ้ง เป็น ว้าวตอนนี้ร้อนอยู่เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่ครับ
ตอบสิคะ
ฮะเล่นอะไรกันอยู่
อะไรอ่ะ
นี่ โอโซนมาเล่นทรายกับไออุ่น เดี๋ยวเล่นทรายเสร็จก็ไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ
มด ตีตี ตี ตี ตี
บรรยากาศช่วงนี้ตอนเที่ยงก็ต้องหงอยๆหน่อย
ร้อนมากค่ะ
<laughs> เสียพลังงานให้กับแสงอาทิตย์นิดนึง แต่น้ำทะเลนี่ก็น่าเล่นเหลือเกิน
เอาเป็ดไปดำน้ำพรุ่งนี้ เขาไม่รู้นะเขาบอกว่าวันกลับอะคนมันจะเยอะ หมายถึงว่ามันจะกลับเพราะว่ามันเอาของของใช่ปะเขาก็บอกว่าอาจจะกลับอะหลังจาก11 โมงก็ได้เอากระเป๋าไว้เผื่อเราจะไปเที่ยว
อุ้ยโทษมองไม่เห็นเลย ฮึบ อืม โอโซสนุกไหมครับ ชอบไหมครับ
ค่ะ
ไออุ่นชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่า
เธอไม่รู้จักตอนนี้คุณจะแพ้พลัง
<laughs> เอามีใครขุดกบให้หน่อยกบซ้ายให้โอโซนหน่อย
จัดไปค่ะ
ว่ามึงหน่อยจะเช่ารถแล้วแหละจริง
นี่เอาโซนมาตรงนี้นี่ มาตรงนี้ไหมเนี่ยตรงนี้เย็นดีเนี่ย
ต้องไปเรื่อยๆแล้ว
ตรงนี้เย็นสบายเลยตรงเนี้ย
ป้าดูเขาถือลูกมะพร้าว
เนี่ยตรงนี้ไม่ร้อนเลยนะเย็นสบายมากเลยเนี่ย
ไม่เจ๊บางคน
เอ้เนี่ยมาตรงนี้เย็นสบายเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนะ
เอาหรอ
เอาเลย
อันนี้ก็มี
เอาเลยไออุ่นกบเลยไออุ่นกบเลย
อ๋อเป็ดกับหงนอนอยู่ ขอเป่าเป็ดได้ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดที่เป่ารอเลยนะ
อืม
โอ้เหนื่อยไม่เดี๋ยวถ่ายก่อน ไปไอ้นี่มาเหนื่อย
เป็ดน้อย
ไปชุมนุมมาเหนื่อย
อืม
เป็ดน้อย
ถ่ายกันไปชุมนุม
เที่ยว อุ้ยดูป้าตั้งได้ด้วยไม่ต้องมีขา
มี
นี่เนี่ยไม่ต้องมีขาแบบเนี้ย
ก็นี่มันมีขานี่เลยไง
มาสองคน ไม่ กดกระดุมอย่างนี้
100 บาท
ฮะ
ค่าขาเนี่ย100 บาท
ไม่สดแล้วนะคะ
อ่า
ไม่แอป อันนี้สด
ชุดนั้นสวยมากเลยสองคนเดินมา
ได้ไหม ผ่าน ป้าติดโค อุ้ยสวยมาก
ขาแล้วขามาบังเอาเบาบังขา
ขาวไหมทรายอ่ะพา
<laughs>
ทรายขาวไหมลูก
ขาว เป็นปูนและทรายอ่ะไม่ใช่ทรายห้ามเรียกว่าทรายเรียกว่าปูน
โอเค
ทำงาน ยังไม่ตื่นครับตอนนี้ให้มันนอนหลับ เดี๋ยวจะปลุกมันแล้วครับ เดี๋ยวให้มันทำงานแล้ว
เฟิร์นมันยัง
เดี๋ยวจะให้มันทำงานแล้ว ต้องตื่นทำงานแล้ว
ตักไว้เลย ถึงมาถึงมา ร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหมครับ อุ้ยถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมถึงไหม มาทางนี้มาทางนี้อยู่เฉยๆ
ไม่ใช่
เอ้า เช็ดแล้วไง เอานี่ไง อ้าวลืมตาแล้วเนี่ย ได้แล้ว โอเค ทำไมอ่ะลืมไปแล้วไหมเนาะ โอเคไป เอาเราร้อนเหงื่อออกอ่ะ ลงน้ำไหมกล้าลงน้ำไหมเนี่ย
ให้อาหารปลา
นะมีปลาไหมเนี่ย มีปลาอะไร มีปลาอะไรครับ
นั่นอะไร
ใบไม้ โอ้ ไปขึ้นไปก่อนเร็ว ร้อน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 เร็วขึ้นมาแล้ว โอโซนครับ เย้ ไหนโซนดำน้ำดำน้ำลงไหม ฮะ แล้วที่ดำน้ำเราไปไหนอ่ะ นะ เพื่อนชวนเพื่อนลงมาเล่นด้วย เอาตอนไออุ่นอยู่นู่นน่ะ พายเข้ามาเร็วพายเข้ามา พายมาเลยพายมาเลยมา เอาโซเอาที่ดำน้ำไหม ฮะ ฮะ เอาแว่นดำน้ำไหมครับ ไม่เอาเหรอ ฮะ กลับแล้ว
อันนี้ต้องพายแบบนี้
อ่า
พาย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  พาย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 เรือ
เออเออ เราก็มาเล่นน้ำกันที่เกาะเสม็ด เกาะเสม็ด โอ้ โอ้ อืม
ไม่มาได้ว่ามีที่พายไงพาย
เออ วู้ โอ้ย โอ้ซอนซอนช่วยด้วย โอ้ย อืม โอ้ย
พายแล้วพายพาย
อืม โอ้ อืม อืม อืม
อยากพายพายเรือไป
โอเคโอ้ยดูแม่พายเนอะ โอ้ย อ่ะโซนมานี่เราโซนมาเดี๋ยวได้พามา ไปหาอุ่นแล้วไปหาอุ่นไง ตรงนี้ไม่มีคลื่นไงเดี๋ยวไปดูดูดู โอ้ อืม โอ้ อ่า
กับไฟ
ไหน
นั่นน่ะเป็นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
ลูกบอลคือ
อ๋อเป็นทุ่น
เป็นทุ่นนะถ้าเขาออกจากทุ่นได้อ่ะ
นายมันแค่เป็นทุ่นเฉยๆ
ฮะ
มันเป็นทุ่นเฉยๆนั่นว่ายไปหาไอ้อุ่นสิ
เฮ้ยไม่ใช่
มันว่า ว่ายหาอุ่นได้ไหม
ไป
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
ไงพายเรือด้วย
ขามาขามาเดี๋ยวไป
ฮ่า
เอ๊ได้ไหมได้มาหาป้า
อืม อืม
ไม่ต้องคลื่นอ่ะ
มาสิ ก็ตรงนี้มันจะไม่มีคลื่นถ้าเกิดคลื่นมันต้องไปตรง ฮึบนายนายโอ้ยคุณแก่ต้องหันมาฝั่งนี้ นี่ เออ อืม เออ เออ ใช่แล้ว ใช่แล้ว นะ
โอ้ โห คอเลย
เออมานี่
เดี๋ยวกลับไปที่เดิมละ
โอเค
ทะเล